นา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 คนคนคน
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าอาคารอุบัติเหตุที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับ เรามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์จนถึงหลังช่วงเทศกาลสงกรานต์ถึงแม้ว่าที่นี่อาจจะไม่ใช่ที่ที่มีตัวเลขสถิติของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์สูงที่สุดในประเทศนะครับ แต่ที่นี่ก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ เป็นศูนย์กลางของโรงพยาบาลที่อยู่ในจังหวัดละแวกใกล้เคียงนะครับ ที่จะส่งตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นเข้ามารักษาตัวที่นี่ และที่นี่ก็คงจะทำให้เราเห็นภาพจำลองได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นของการทำงานของแพทย์และพยาบาลที่อยู่ในห้องฉุกเฉินนะครับ ในความพยายามที่จะตั้งรับป้องกัน แล้วก็ช่วยยื้อยุดชีวิตของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งแน่นอนนะครับเกือบร้อยทั้งร้อยเกิดขึ้นจากความประมาทเลินเล่อของตัวเอง แล้วก็ความประมาทเลินเล่อของผู้อื่นครับ พอถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากๆนะครับ การทำงานภายในห้องฉุกเฉินหรือว่าห้อง อี อาร์ นี่จะมากขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับ ทุกอย่างจะถูกเพิ่มขึ้นแล้วก็เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นยูกยาเวชภัณฑ์ อุปกรณ์การแพทย์ อุปกรณ์การช่วยเหลือชีวิต และที่สำคัญนะครับก็คือกำลังคนทั้งหมอพยาบาล เจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างๆ จะถูกดึงตัวมาช่วยงานที่ห้องนี้นะครับ ทั้งๆที่งานในภาคปกติที่ต้องดูแลคนไข้ ที่มีอาการเจ็บป่วยต่างๆนั้นก็มากอยู่แล้วนะครับ แต่บางส่วนก็ยังต้องเจียดเวลามาทำงานกันที่นี่ คล้ายๆกับการเตรียมรับมือสงครามย่อยๆ สงครามหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่สงครามที่เตรียมขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับข้าศึก แต่ว่าเป็นสงครามที่ต้องต่อสู้กับความประมาทเลินเล่อที่เกิดขึ้นนะครับ เทศกาลนี้พวกถังออกซิเจนนี่ต้องเตรียมมาพิเศษไหม
ช่วงเทศกาลเนี่ยเขาจะไม่หยุดครับ ถ้าหมดแล้วก็เคลียร์ไปอัดใหม่ครับ
คือมันจะใช้เยอะขึ้นกว่าเดิม
ก็ใช้เยอะครับ ช่วง
เยอะไหมครับคุณพยาบาล
ค่ะใช้เยอะค่ะ
เยอะครับ
spare ก็คือปกติเรา spare ไว้ คือให้ใช้พอสำหรับคนไข้
อืม
ในแต่ละวันแต่ถ้าช่วงเทศกาลนี่จะเพิ่มมากขึ้น
แล้วพี่ได้หยุดได้ได้ได้พักบ้างไหมช่วงเทศกาลเนี่ย
ช่วงนี้ไม่ได้หยุดครับผม วันนี้ก็ขึ้นเวรเช้า
อืม
บางคนพี่บางคนเขาก็ต่อบ่ายครับ
แต่ถ้าเป็นพยาบาลห้องฉุกเฉินนี่ไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ได้ไปไหนค่ะส่วนมากก็คือสงกรานต์นี่ก็หยุดแค่วันคนละวันนะคะก็คือจะสลับกันหยุด
ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปกลับบ้าน
ไม่ได้ฉลองเลย อยู่แถวนี้
อืม
วเจ็ดรับผู้ป่วยฉุกเฉิน
สวัสดีครับหนึ่งเก้าศูนย์แจ้งเหตุจังหวัดขอนแก่นครับ
อย่างถ้าเป็นอุบัติเหตุส่วนใหญ่มันจะเยอะสักช่วงกี่โมงครับอย่างถ้าช่วงสงกรานต์เนี่ย
หลังจากประมาณบ่ายสามมาประมาณถึงทุ่มสองทุ่ม
อืม ครับ
ก็จะมีเหตุช่วงนี้เยอะ
อย่างสงกรานต์นี่พี่ต้องแบบว่า มีคนเยอะมากขึ้นไหมครับ มีเจ้าหน้าที่
ก็ถ้าเทียบ เจ้าหน้าที่เขาจัดเสริมประมาณ เป็นเท่าตัวนะครับ คือเคยขึ้นขึ้นเวรสมมติว่าขึ้นเวรสี่คนก็ประมาณหกคนถึงแปดคนนะครับ ต่อเวรก็ต้องจัดเสริมเพิ่ม
อืม อย่างนี้พอถึงเทศกาลนี้ก็แบบไม่ไม่จะไม่ได้หยุดกันจะงานจะหนักขึ้นนะครับ
ครับก็ถือว่าจะหนักขึ้น
พี่ก็ไม่ได้กลับบ้านเหมือนกัน
ก็ไม่ต่างกันครับ เท่าๆกัน
ฮะ
ในช่วงสงกรานต์เนี่ยสถิติเราก็พบว่าคนเจ็บ จะเยอะกว่า ช่วงปกติประมาณสามเท่าตัว
โอ้สามสามเท่าตัวอืม
เยอะขึ้นสามเท่า นะฮะเยอะขึ้นสามเท่าตัวซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้จัดอัตรากำลังเข้ามาเสริม
ฮะ
นะทั้งแพทย์ทั้งพยาบาล ทั้งบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะซึ่งอันนี้ก็เตรียมการก่อนถึงถึงวันนี้เนี่ยนะฮะเป็นเดือนเลยเพื่อเตรียมพร้อมเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ต้องอยู่สั่งกันเลยว่าห้ามไปไหน
อาครับ
<laughs> ให้อยู่ทำงานกันเพราะว่าจะไม่มีคน
ครับ
ว่างพอที่จะไปพักหรือว่าจะหยุดอะไรทุกคนต้องขึ้นต้องต้องไม่พักร้อนต้องไม่ป่วยต้องอยู่
ครับ อืม
อ่ะ นี่นะครับ เป่าเป่าไม่ใช่ดูดเป่า เป่า อย่างนี้ เป่าเลย คุณไม่เป่าเลย คุณไม่เป่าเลย เป่าอีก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 โอเคครับขอบคุณมากโอ้แค่นี้เองดู ร้อยสิบสี่ ครับ กฎหมายเขาบัญญัติไว้ว่าผู้ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดเกินกว่า ห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าเมาไม่สามารถที่จะขับรถได้นะฮะ
เมาครับเมาครับ บ่เมาครับบ่เมา บ่เมา บ่เมาครับ เคนบ่
ครับผม
ส่วนใหญ่อุบัติเหตุที่เกิดในช่วงเทศกาลเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเกิดจากสาเหตุอะไรอะคะ
ก็อุบัติเหตุจราจรส่วนมากดื่มสุราแล้วบังคับอารมณ์ไม่ได้
เจ็ดภูผาม่านแต่ว่าหกภูผาม่านไม่ได้
วเจ็ดรับผู้บาดเจ็บเหตุสองเก้าห้า
ถึงได้ครอบคลุมทั้งจังหวัด
กลายเป็นว่าพอถึงช่วงเทศกาลใหญ่ๆทีนี่เราต้องเตรียมคนเหมือนเหมือนแบบมารองรับอย่างกับมีสงครามอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ มันสงครามแล้วก็คนไข้คือต่างกรรมต่างวาระทยอยกันเข้ามา ไม่ใช่เกิดเหตุที่เดียวเยอะๆนะทยอยกันมาตลอดเวลานะฮะ
อ่า ครับ
ตั้งแต่อย่างวันที่สิบสามเนี่ยก็ตั้งแต่ประมาณสี่โมงเย็นไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยจะค่อยๆทยอยกันมาทีละคนทีละคนทีละคนเข้ามาเหมือนกับถูกยิงกันเข้ามาไว้งั้นเถอะเหมือนกันเลย
อืม อ่าฮะ
นะฮะ
เหมือนแบบไปออกรบมาแล้วเพิ่งเข้ามารักษาตัว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเหมือนกันเลยครับมันเกิดเกิดเกิดสงครามนะฮะแต่สงครามบนท้องถนน
อ่า วันนี้เป็นเช้าวันสงกรานต์นะครับนี่เพิ่งได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าสาหัสแล้วก็อุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ อันนี้เป็นรายแรกๆช่วงก่อนเที่ยงของวันสงกรานต์ครับ
พี่พี่กินเหล้ามาปะเนี่ย
ผมกินเบียร์ครับ
เราไปเป็นยังไงมาครับเนี่ย
โอ้ยก็เพิ่นว่าไอ้ผมไปตำรถเพิ่นเนาะผมว่าแม่เนาะผมถึกตีเนาะผมจะกลับมาหับเมียผมผมผมจะมาหับเมียผม
เจ็บไหมพี่
ไปเฮ็ดจังไดมา
รถล้ม
รถล่มเขาสาดน้ำติ
ครับ
สาดน้ำลุงเมาบ่
คนขับเหรอมันเมา
คุณลุงเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บ
ครับ
ดื่มเยอะไหมเหล้าอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้กินกินนิดเดียว
อืม
คุณลุงใส่หมวกกันน็อกไหมคะขับรถอ่ะ
ฮะไม่ได้ใส่
ตายอยู่ซื่อๆตายอยู่ซื่อๆ
สุรชัยสามครับผม
สุรชัยใช่ไหมครับ
คนเรานะครับ
เมาเหรอจำไม่ได้เหรอ
ครับบางสิ่งบางอย่างไม่
สลบไหมล่ะคุณลุง
ไม่ไม่มีใครตีไม่มีใครฆ่าหรอกครับบางสิ่งบางอย่าง
อ่าแล้วทำไมล้มล่ะ
อ๋อก็ล้มคนเมานะครับ
คนเมาล้มเหรอ
ครับผม
เฮ้ยอาแห้งหลายเหม็นเหล้ามาอาใส่แห้งเว้ย
นี่กินเหล้ามาด้วยป่ะครับ
กินครับ
กินเยอะไหม
ก็หกเจ็ดขวดเองครับ
หกเจ็ดขวดเลย
เบียร์ครับเบียร์
เหรอ
กะว่าจะกลับไปนอนบ้านแล้วครับ รีบไปหน่อย
แต่ก็รู้ตัวว่าเมานะครับ
ครับผม เขาพาเที่ยวกันสนุกสนานก็ไม่ได้เที่ยวแล้วครับทีนี้
ช่วงเทศกาลช่วงอะไรพวกนี้นะครับอย่างอย่างอาการขนาดนี้ถือว่าเป็นปกติหรือเปล่าครับที่เราจะเจอกันบ่อย
ใช่ ใช่ครับ ค่อนข้างจะมาก
ๆอ่า
นะครับ ค่อนข้างจะมาก ส่วนใหญ่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์อะนะครับ
กินเหล้าเมามาแล้ว
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็เมาเกือบ
เมามาด้วย
เกือบทั้งนั้นอะนะครับ อาจจะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช่ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม คุณหมอรู้สึกยังไงครับอย่างช่วงเทศกาลนี้กลับกลายเป็นว่า ต้องทำงานหนักกว่าเดิมแล้วกลับกลายเป็นว่ามีคนที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุนี้ก็เยอะขึ้น
คือมันก็เหนื่อยนะครับ แต่ว่าก็รู้สึกแปลกใจ เอ๊ะ เขาก็รู้อยู่แล้วว่าอัตราการตายก็เยอะ
ครับ
ผมก็ เอ๊ะ เขาก็น่าจะรู้กันอยู่ทุกคน แต่ว่า เอ๊ะ ทำไมเขายัง ยังทำ หรือว่ายังไม่ระวังตัว
อ่าฮะ ครับ
ยัง ยังเกิดแล้วเกิดอีก ซึ่งจริงๆมัน มันก็ยังน่าจะป้องกันได้อย่างเงี้ย จริงๆมันไม่น่าจะเกิด